หักเหลี่ยมโจร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอยพิษณุ
สวัสดีค่ะ
นิมิสกุลครับ
และหญิงกัญญาไรวินนะคะ
เจอคนหล่อคนสวยแบบนี้ได้ในรายการหักเหลี่ยมโจ
หักเหลี่ยมโจร
ร
นี่
พี่เป็นโจร
เดี๋ยวก่อนมันเขี้ยวมาจากไหนหรือเปล่า
ฮะ ไม่ใช่หักเหลี่ยมโจร
ไม่ใช่โจร
ไม่ใช่โจรเหรอ
โอ้โหโจรอะไรจะสวยขนาดนี้ คือรายการนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเอาเรื่องราวของบอยพิษณุนะคะเอามาแฉ
ใช่ครับมาเปิดโปงมาแฉกันเฮ้ยไม่ใช่สิ
จริงๆแล้วรายการของเราก็คือเป็นรายการที่จะแฉแล้วก็เปิดโปง
แน่นอนฮะกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพนะฮะเดี๋ยวนี้นะความทันสมัยเยอะแยะมากมายเข้ามา
อ๋อ
สู่เราไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กวิธีการอะไรใหม่ๆเนี่ย
ถูก
เราจะมาเปิดโปงเราจะมาแฉทุกเล่ห์เหลี่ยมของเหล่ามิจฉาชีพพวกนี้เลย
ใช่แล้ว มาเริ่มต้นจาก เคสแรก
ฮะ
เกิดขึ้นทาง Facebook อีกแล้ว
Facebook อีกแล้ว
เห็นไหม Facebook เดี๋ยวนี้นะต้องใช้ให้เป็นนะคะเพราะคนนี้เนี่ยมาในร่างกายที่แบบว่าดูน่าเชื่อถือกับชื่อที่ชวนฝัน
ชื่อว่า
คุณชายสายลมแห่งรัก
คุณชายสายลมแห่งรัก
โอ้โหพระเอกมาก
บ้าเจ้า นี่มันหนังเกาหลีหรือเปล่า
อย่างนั้นเลย
มันมีอะไรคุณชายสายลมแห่งรักเขาทำอะไรครับคุณหญิง
นอกจากจะมาหลอกตีสนิทกับเราแล้วมาทำให้เราวางใจมาแบบว่าให้เราได้รู้จักตีซีกับดาราดังอัมพัชราภางี้หญิงลีงี้
หมายถึงว่าเขาบอกว่ารู้จักและเสร็จทีนี้เนี่ยก็ใช้อ้างชื่อดาราเหล่านี้เนี่ย
ใช่
มาหลอกผู้เสียหายเหรอ
แล้วก็จะหลอกให้เราเนี่ยได้เข้าวงการ
เฮ้ยนี่มันคือความฝันคนเลยนะพี่หญิง
นั่นนะสิขอบอกเลยว่าเงินไม่เท่าไหร่แต่เสียใจเนี่ยมันเจ็บสุด ดังนั้นอย่ารอช้านะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยคุณวันวิภาดาในช่วงแฉแหลกแฉเหลี่ยม
แฉแหลกแฉเหลี่ยมครับ
แฉแหลกแฉเหลี่ยม
ตอนนี้คุณผู้ชมนะครับอยู่กับคุณวันวิภาดาครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
ะสวัสดี
ะ
คุณวันครับตอนนี้คุณวันมีอาชีพอะไรทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ โอ้ทำหลายอย่างเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีรับราชการทหาร
โอ้
ค่ะ
แล้วก็เป็นหมอทำขวัญนาค
อืม
เป็นนักร้อง
ฮะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรด้วยนะ เป็นได้ค่ะ
พิธีกรด้วยตายแล้วพี่หญิงถ้าทางจะเก้าอี้จะสั้นลงละอุ้ยทำหลายอย่างมากเลยคุณวัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำขวัญนาคนี่ทำอะไรประมาณไหนอะฮะ
โหสักนิดนึงได้ไหม
สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเป็นนักร้องด้วย
ว่าแสงแดดนะอ่อนๆ เมื่อตอนลมตก ฝู งวีหก พกโพพิน ออกจากป่าและเที่ยวหากิน และโบกโบยบินนะว่ากลับถิ่นตนประมาณนี้
โอ้โห
อ๋อแต่เสียงดี
ค่ะ
เสียงดีมากเลยถ้าประกว้ดรุ่นเดียวกับผมผมไม่เข้า12
เนาะโอ
คน AF แล้วเนี่ย
นั่นไงโหรู้ตัวนะเนี่ยเออ
รู้ตัวเลยอ่ะ
ค่ะอย่างสมมติว่าเป็นหมอทำนายฝันหรือ
ค่ะ
ทำนายฝัน
ว่าเป็น หมอตำแยอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
ค่ะก็จะมีประมาณว่า ฝ่ายด็อกเตอร์ตำแยเราแกงำเงอะเรากินมากปากเรอะหน้าเรื่อมใส
อ๋อ
เราเห็นแม่
อ๋อ
อืม
ร้องครางนะอยู่กลางบ้านยายแกก็รีบรนรานนะเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะว่า
อืมคือร้องเป็นแบบรุ่นแก่ก็ร้อง
เป็นสไตล์เป็นแบบว่า
แก่
ได้
เป็นคนแก่
ได้
อ๋อ
ด้วย
ค่ะ
เข้าเรื่องดีกว่า
อืม
อยากรู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยที่คุณชายสายลมแห่งรักอยู่ดีๆเขา
ไปรู้จักเขาได้ยังไงอ่ะ
อ้อ ทักเรามาในเฟซเองหรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อน
จริงๆเขามาขอเป็นเพื่อนในเฟซก่อน
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนแล้วก็มากดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามีงานมีอะไรก็จะล
อือหือ
งเฟซให้เพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับ ได้ติดตามกันอยู่แล้ว
อืม อืม
เรื่องของเรื่องก็คือเป็นคนชอบสุนัข
อืม
คือเลี้ยงน้องหมาเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาเข้ามาเขาโพสต์อะค่ะโพสต์เข้ามาว่ามีปอมมีน้องหมาปอมต้องการบ้านคือน้องหมาตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็คนนู้นก็แซวมาคนนี้ก็แซวมาทีนี้เราเห็นน่ารักเราก็ไปชมน้องหมาน่ารักนะคะ
อืม
อ๋อฮะ
อย่างเงี้ยค่ะทันทีเขาก็จะเด้งเข้ามาใน inbox เลยค่ะ
อืม
อยากได้ไหมอยากได้จริงๆหรอถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมให้นะแต่คุณ
ว่า
อืม
ต้องมารับด้วยตัวเอง
อ๋อฮะ
เราก็บอกอุ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเกรงใจเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับผมมาเต็มใจให้ผมมาแบบติดตามคุณอยู่เป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากจะให้เพื่อเป็นน้ำใจ
อืม ค่ะก็เลยนัดเจอกัน
ก็เลยนัดเจอ
ณตอนนั้นเรารู้ชื่อเสียงเรียงนามตัวจริงของเขาหรือยังคะ
ตอนนั้นได้คุยกันทาง inbox ก่อนนะคะว่าเขาบอกว่าเขาว่า ชื่อจริงๆของเขาก็คือนายแพทย์พัฒน์เตชะไพบูลย์
อืม
อืม
พอติดต่อกันทางไลน์ปุ๊บเขาก็จะส่งรูปมาให้ดูว่าเขาเป็นนายแพทย์พัฒน์เตชะไพบูลย์นะเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักนี้สำนักนี้
อืม แล้วที่บอกว่าเป็นหมอเอออยากรู้หมออะไรอ่ะเขาบอก
เอางี้ดีกว่า อืม
ก็ถามเขาเขาบอกว่าเป็น
ไหม เราก็หมอไงหมอทำขวัญนาคไงเออใช่ไหมแล้วเขาหมอ
ใช่
สายเดียวกัน
อะไรเออ
สายเดียวกันก็เลยเหมือนสื่อกันได้เขาบอกว่าเขาเป็นหมอศัลยกรรม
<laughs>
อื
อืม
ม
ทำขาเรียวให้ดาราคนนี้แล้วก็ทำหน้าตึงให้ดาราคนนั้นอะไรอย่างเงี้
อืม อ
อืมอื
ย
ืม
ม
ซึ่งก็ยืนยันโดยการดึงเข้าไลน์กลุ่ม
อ๋อฮะ
ซึ่งไลน์กลุ่มก็จะมีดาราทั้งนั้นเลย
เหรอ
ค่ะมีด็อกเตอร์มีระดับด็อกเตอร์ระดับสสระดับอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
ทุกคนมีหน้าตาจริงซึ่งเรารู้จัก
คุยนู่นคุยนี่อะไรกันไหม
คุยค่ะก็คือพอดึงเข้ากลุ่มปุ๊บก็จะสวัสดีค่ะคุณวานสวัสดีครับคุณวานโอ้คุณวานสวยจังเลยน่ารักจังเลยแล้วคุณหมอเนี่ยค่ะคุณหมอ
อืม
อืม
รูปหล่อเนี่ยเขาก็ส่งรูปวันเข้าไป
ว่าแล้วรูปหล่อ
ค่ะ
มีหน้าคุณหมอให้ดู
อ่ะไหนดูสิ
หล่อมากค่ะ
นี่เป็นไง
นี่นะฮะ
อุ้ยหล่อเหมือนบอยพิษณุเลยอ่ะ
ใช่ครับผมเหมือนคุณพ่อผมไม่มีผิด
โอ้
คุณหญิงเอาอีกแยะ
ไม่แต่เขาดูหน้าตาน่าเชื่อถือ
ไม่ใช่
เอ้ยดูน่าเชื่อถือมากจริงๆดูเหมือนหมอดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่
จริงนะ
ใช่ค่ะ
ดู แต่วันนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องราวว่าก่อนที่
อ๋อ
พี่วันของเราเนี่ยจะไปเจอคุณชายในสายลม
อ่า
นะฮะเขาจะเริ่มวิธีการแบบไหนมีเหตุการณ์จำลองมาให้ชมครับ
วันนี้ครับเหตุการณ์จำลองของเราเสนอเหตุการณ์คุณชายสายลมแห่งรักรักรักแหม่นี่เป็นความใฝ่ฝันของดิฉันเลยนะคะได้มาพบมาเจอกับผู้ชายรูปงาม
ตื่นค่ะ ความจริงมันไม่ใช่แบบนี้
ฮะ <laughs>
ดูนี่
นี่แหละค่ะโอ้ยเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะ สถานที่นัดเจอแห่งแรก แล้วผู้ชายคนนั้น
นัดเจอกันครั้งแรกโอ้โหคุณชายสายลมแห่งรัก หน้าไม่ได้ใกล้เคียงกับที่ฝันไว้เลย <laughs>
ผมชอบคุณนะ
ค่ะ
อันน่ะ
วันนี้ผมเอาหมามาฝากคุณด้วย
เจอหน้ามาบอกรักฉัน
น่ารักไหมครับ
โอ
น่ารักจังเลย้ค่ะ
ย อบอุ่นด้วยเลี้ยงหมา <laughs> โอ้กิริยามารยาทดู ผู้ดีชัดๆ
ทุกส่วนเลย อุ้ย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  หน้าคุณวันเนี่ย แก่ก่อนวัยนะ มีริ้วรอยด้วยไม่กระจ่างใสเลย มีจุดด่างดำด้วยนะเนี่ย
นี่ทักโอ้โห ทักสมดความมั่นใจเลยฉัน
แต่ปัญหาริ้วรอยของคุณจะหมดไปครับ ด้วยนี่
ฮะมีวิธี โอ้ย เจอผลิตภัณฑ์เข้าให้พัดบิวตี้
เนียนไปถึงชาติหน้าเลยครับครีมของผมเองครับ
อ๋อค่ะ
อย่าเพิ่งคิดว่าผมหลอกขายนะครับ ผมให้คุณฟรี
จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับผมให้ฟรี
นั่นแน่ใจเปิ้มซะด้วยเกรงใจจังเลยค่ะคุณพี่ขา
ขาวกระจ่างใสเลยนะครับ
มาอย่างป๋าจะดีจริงไหมเนี่ยขอบคุณนะคะคุณพี่
โอ้โหก็คือดูมาในรูปแบบของมิตรภาพที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
มีวี่แววแบบจีบหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่เลยเนาะ
ค่ะก็เหมือนเราคุยกันแล้วก็อย่างหน้าเฟซเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะโชว์ขายครีมของเขาเป็นเครื่องสำอางที่เขา
ซึ่งก็เอามาให้เราด้วย
ตรงกับเราเลยนี่
พอดีว่าวันนั้นที่ไปนัดไปรับน้องหมาค่ะ
อือหือ
เขาก็เลยให้น้องหมาวันนั้นพร้อมกับให้ครีมมาอีกคนละชุดกับเพื่อนซึ่งไม่ยอมคิดตังค์
เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าใช้ดีแล้วเนี่ยให้คุณวันกับเพื่อนน่ะช่วยขายให้เขา
อืม เฮ้ยเขาก็มาในแนวทุ่มทุนสร้างเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่
มิตรภาพเริ่มจากสิ่งที่ดีเลยนะผมว่าเขาก็เหมือนมีน้ำใจมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลับมาที่กรุ๊ปไลน์ซึ่งในนั้นเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมว่ามีชื่อดาราคนไหนบ้าง
ที่เด่นๆเลยนะคะ
อือหือ
ก็จะมี คุณอ้ำพัชราภา
ค่ะ
แล้วก็มี พี่ปูกรองทอง
อ๋อ
นะคะแล้วก็จะมีคุณหญิงลี
หญิงลี
ดีอ๋อก็คือเหมือนคุยแบบว่าสนิทสนมเลย
หญิงลีศรีชุมพล ค่ะ
นี่คือคุณบอยอึ้งใช่ไหมเพราะคุณเป็นหนึ่งในเจ้าชายเจ้าชู้ที่หญิงลีเขาจะจัดการคัดค้านใช่ไหมคุณ
แล้วแต่
ฮะ วันที่ไปชัยภูมิคนเยอะมากไหมคะเกือบได้ไปด้วย
อืม
ซึ่งเขาก็ คุยเหมือนปกติเลยสิ
คุยปกติเลยนะแต่เขาก็ใช้รูปโปรไฟล์เป็นหญิงลีเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช้โปรไฟล์เป็นคุณหญิงลีแล้วก็เป็นคุณอ้ำทุกครั้งที่มีนัดหรือว่าจะต้องมีอะไร
โอ้
เกี่ยวเนื่องกับศิลปินดาราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอุบิเหตุตลอดจะอุ๊ยวันนี้พอดีผมป่วยบางทีก็เช็คอินว่าตัวเองอยู่เหนือบ้างอยู่ใต้บ้างเพื่อที่จะบอกเราว่าติดงานด่วนจริงๆนะต้องไป
อืม อืม
ทำศัลยกรรมให้คนนู้นที่คนนี้ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกๆก็ไม่เอะใจเพราะเราคิดว่าเขาดังอ่ะเขาเป็นคน
เราไม่เอะใจเหรอ อืม ค่ะ
อืม
ดังอ่ะเขาเป็น คนรวยอ่ะเขาจะต้องมีงานเยอะแน่ๆ
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มคุยกับเขาเรื่อง ความฝันที่จะเป็นนักร้องหรือยัง
ตอนนั้นน่ะก็คือได้คุยกันว่าเราเป็นศิลปินอยู่แล้ว
อือหือ
เขาก็เหมือนกับเขาใช้ความที่เขาเป็นคุณหมอมาบอกเราว่า
อือหือ
อยากขาเรียวอย่างคุณหญิงลีไหมเดี๋ยวก็จะทำให้
อืม โหอยู่ที่ไหน
ต้องสั่งยา
ไปทำแขนได้ไหม
เออช่วยทำแขนเรียวหน่อยโอ้นึกว่านักซูโม่
ตัวใหญ่เหมือนกัน
ฉันไม่น่าเข้าตัวเองเลยโอ้
อ๋อยังไงก็เริ่มคุยเรื่องศัลยกรรมเกิดขึ้นละ
ใช่แล้วก็เริ่มมีการคุยกันว่าเนี่ย ผมอะสนิทกับคุณหญิงลีเดี๋ยวผมอะ คือเป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทแกรมมี่ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะดึงคุณเข้าไปในสังกัดของผมเพราะคุณร้องเพลงได้
อืม อืม
แล้วก็ มีการ ชักชวนทำศัลยกรรมกันก่อนที่จะเป็นศิลปิน
อืมอืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือให้เราเตรียมเพลงเตรียมร้องเพลงซึ่ง
อืม
จะใช้เพลงตรงนี้ขึ้นคอนเสิร์ตกับคุณหญิงลี
โอ้โหบอยชวนขึ้นเวทีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคิดดูสิคนที่มีความฝันหญิงว่าบอยน่าจะเข้าใจอ่ะ
ค่ะ
อ่า
คือเราอยากเป็นนักร้องเออ
อยากเป็นนักร้องไงเราเป็นอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วเพราะเป็นนักร้องอยู่แล้วด้วยแล้วถ้ามีการออก
ใช่
เออ
ไปขึ้นบนคอนเสิร์ตมีคนมาดูเป็นหมื่นคน
ใช่ไหม โห
มาดูเราโชว์เพราะเราเป็นประเภทแบบอยากโชว์อะนักร้องทุกคนเป็นอยาก
ใช่ ใช
มีข่องอะมีของ
จะโชว์ให้ใช่
แล้วมีสังกัดดังด้วยเราก็
คุยแล้วคือเรื่องใหญ่มากนะการไปขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับหญิงลีซึ่งเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็ดังมาก
ค่ะ
เนาะ
มันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนสิเขาต้องมีพูดแลกเปลี่ยนสิเพราะถ้าไม่งั้นจะมายื่นเสนออย่างนี้
มีไหมมีไหม
มาดูเหตุการณ์กันต่อครับคุณผู้ชม
อ้าวพี่หมอสวัสดีค่ะ
อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
ครับผมครับ
เพิ่มความน่าเชื่อถือนี่บุกมาถึงบ้านเลย โอ้โหมาคนเดียวมันไม่มาเปล่ามันพาสาวอีกคนหนึ่งมาด้วย
เออพี่หมอคะ คนนี้ใครคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อหญิงนะคะ เป็นหลานอาหมอเองค่ะ
อ๋อหลานสาว
เป็นหลาน
อ๋อ
คุณวันครับเรื่องศัลยกรรมอะครับว่ายังไงครับ
อ๋อคือ
อ้าวยังไม่ทันคุยโทรศัพท์เข้าซะแล้ว
ฮัลโหลครับผม อ๋อจะทำหน้าอกเหรอครับ อ๋อได้สิครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ คนโทรมาเพียบเลยสงสัยต้องเก่งมากแน่
อันแน่มีลูกค้าติดต่อมาไม่ว่างเลยทีเดียว
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องอะไรฮะ
พี่หมอหนูอยากศัลยกรรมแล้วค่ะ
กรรมนะครับ
เรื่องศัลยกรรม
อันแน่มาอีกแล้ว
ฮัลโหลครับ ครับผมสวัสดีครับ คุณวิเวียนเหรอครับ ไม่ใช่ชื่อวิเวียนเหรอวิงเวียนคุณเวียนหัวเหรอครับ
ใช่เวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ยสายเข้าทั้งวันเลย
ไม่ใช่ ผมไม่มียาดมขายหรอกครับ ผมไม่ได้ขายยาดม
คุณน้องหน้าคุ้นๆนะคะเราเคยเจอกันหรือเปล่า
คุณน้องขาถามหน่อยสิคะ
มันเจ็บใจแห้งย้อนมาแทงข้างหลัง
หน้าน้องนี่คุ้นๆนะ
อ๋อ คุณน้องนางเอก MV หญิงลีนี่นะ ตัวจริงสวยมากๆ
นางเอก MV นี่นา
สวยได้ขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณอาหมอด้วยนะคะ
คุณน้องทำหน้ากับหมอพัดเหรอคะดีไหมคะแต่สวยขนาดนี้แปลว่าดีมากแน่ๆเลย
โอ้โห เอาแล้วอย่างนี้
ความหวังในการเรียกร้องของฉันจะต้องเป็นจริงได้เพราะพี่หมอ
ความหวังเป็นนักร้องของเราอยู่ไม่ไกล เอาแล้วเก็บกระเป๋าไปเป็นดาวดีกว่าเรา
พูดถึงที่บอกมาทั้งหมดนี่มันก็ครบแล้วนะครบในสิ่งที่เราจะต้องแบบเฮ้ยเชื่อแบบเต็มที่อยู่แล้วอะ
อ๋อ เพราะว่าจริงๆ
มีทุกอย่างมายืนยันหมดเลย
คนอยากทำศัลยกรรมอ่ะจะต้องหาผู้ใช้จริงผู้ที่รีวิวจริงคือคุณหมอพาคนนี้มาเฮ้ยแล้วคนนี้ก็เป๊ะอะสวยอะนางเอก
อ่า
MV อะ
นั่นคือ part นั่นคือ
ใช่ไหม
part ของศัลยกรรม
ใช่
อ๋อ
พอมา part ของความฝันเรื่องอยากเป็นนักร้อง
ซึ่งตอนนั้นเราเตรียมเพลงไหมอยากจะร้องเพลงอะไรยังไง
ชอบเพลงแนวไหนอะครับ
ชอบเพลงลูกทุ่งค่ะลูกทุ่ง
โอ้คอเดียวกับผมเลย
<laughs>
ผมอยากมีสาวๆเป็นแบบคนลูกทุ่ง
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะลูกทุ่งมีแดนเซอร์ผู้หญิงเต้นรายล้อม
ใช่ผมไม่เคยดูนักร้องเลยนะครับผมก็ไปดูแดนเซอร์พี่หญิงเอาอีกแฮะ
ฉันรู้เลย นั่น <laughs> นั่นไง
เนี่ย
เออเห็นไหม
ชอบลูกทุ่งใช่ไหมฮะ
ชอบค่ะชอบเพลงลูกทุ่งมากมันอยู่ในสายเลือดเลย
อยู่ในสายเลือดเลย
ใช่ค่ะ
นั่นไง
ขอฟังได้ไหม
หรืออยาก เออ
ได้ค่ะ
อ่ะยังไม่ให้ฟังตอนนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมอพัดคนนี้ยังมีวีรกรรมอีกเยอะ
อ๋อ
ดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราติดตามวีรกรรมของหมอพัดพร้อมกับเสียงเพราะๆของพี่วันได้ในช่วงหน้าค่ะ อย่าบอกนะว่านี่คือคุณชายสายลมแห่งรัก
ใช่ค่ะ
เขาก็ดูภูมิฐานนะพุงพลุ้ยดูเป็นแบบว่าน่าเชื่อถือ
ตอนที่โดนหลอกอ่ะ
อ่า
คุณชายสายลมแห่งรักนี่แต่งให้ด้วย
ค่ะมีสองเพลง
สองเพลง
อ๋อเหรอ
หักเหลี่ยมโจร